สวัสดีครับเพื่อนๆชาว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Member พวกเรา
G Member
The Star เจ็ด
The Star เจ็ดครับ
ค่ะ
ไม่คิดครับก็ตั้งแต่เข้ามาได้เจอเพื่อนๆตั้งแต่ week แรกเลยครับแปดคนพวกเราพอพอเริ่มแบบเข้าใจจริงๆว่าอันดับหนึ่งไม่ได้สำคัญเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่า เป็นที่เท่าไหร่พวกเราก็ภูมิใจแล้วฮะ
คือนนท์ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เข้ามา The Star ตั้งแต่ร้องผิดรอบภาคแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่ก็ผิด ผมก็คงจะเป็นเรื่องพูดนะครับเรื่องเรื่องความ relax อยากให้มีมากกว่านี้แล้วก็แบบอ่า entertain ให้สนุกกว่านี้มากขึ้นเพราะว่าคอนเสิร์ตที่แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าแนะนำถึงความเป็นตัวผมเพราะว่าโดยโดยความจริงแล้วความความเป็นตัวผมก็คือแบบนิ่งๆไม่ค่อยพูดอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ
ของนนท์ก็คงจะเป็นควบคุมความตื่นเต้นความดีใจความสนุกที่นนท์มีกับเพลงให้ได้แบบมากกว่านี้เพราะว่าเวลานนท์สนุกเกินไปอย่างเงี้ยนนท์ควบคุมเสียงร้องไม่ค่อยได้ค่ะ <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วคงจะเป็นเรื่องพูดด้วยพูดให้รู้เรื่องมากขึ้นค่ะเพราะนนท์พูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องแล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้นค่ะ
ครับก็คงจะเป็นเรื่องเรื่องของการ การร้องแล้วก็พัฒนาในทุกด้านให้มันดีกว่านี้ไปเรื่อยๆครับ ของผมจะเป็นธีม ตามใจตูมนะครับ <laughs> ก็คือเป็นเป็นเป็นเพลงที่อาจจะเป็นแนวเพลงที่ผมอยากจะบอกความรู้สึกต่างๆตั้งแต่เริ่มเข้ามาประกวด The Star ครับแล้วก็ตั้งแต่เริ่มมีคนมาคอยเชียร์มาคอยให้กำลังใจพวกเราครับอยากจะบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงไหมรักไหมรู้สึกดีใจขนาดไหนที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ฮะ
ของนทยังชื่อคอนเสิร์ตยังไม่แน่ใจค่ะกำลังคิดกันอยู่แต่ว่าธีมนี้ก็จะเป็นประมาณว่า คือนทมาอยู่จุดนี้แล้วอย่างเงี้ยมันมันไม่เกี่ยวกับนทแล้วค่ะมันเกี่ยวกับทุกๆคนมากกว่าเพราะว่านทไม่เคยใฝ่ฝันว่าตัวเองจะมาอยู่ถึงขนาดนี้คือตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นกำไรชีวิตของนทนทก็เลยอยากจะทำตรงเนี้ยค่ะให้ทุกๆคนไม่ใช่ทำให้เพื่อตัวเองแล้วอะก็คือ เหมือนกับเป็นการขอบคุณผ่านเสียงเพลงต่างๆที่นทอยากจะร้องค่ะ อ๋อไม่ใช่
อ่ารอบนี้คงคงไม่มีไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วครับ <laughs> ก็คงจะเป็นจะเป็นแบบว่า ถ่ายทอดความรู้สึกของเรามากกว่าครับให้กับทุกคนแบบได้มาสนุกกันแล้วก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกลึกๆในใจของพวกเราว่าแบบ อยากจะขอบคุณพวกคุณมากแค่ไหนที่แบบมาคอยเชียร์พวกเรา The Star เจ็ดนะครับ
แต่จะได้เห็นเพลงที่จะออกอะไรนะออกอัลบั้มของ The Star เจ็ดของพวกเราค่ะ ของพี่ตูมตามเพลงอะไร
ก็คือ เดี๋ยวเจอกันครับกับเพลงจินตนาการครับ
ของนนท์ก็รักแบบไม่ต้องแอบรักนะคะ ก็จะมาคู่กับกีตาร์น้อยคู่ใจอีกรอบค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆในคอนเสิร์ตแน่นอนครับครับผม
ต้องติดตามดูกันเอาเองมีแขกรับเชิญด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะพี่เบิร์ดเป็นคนหนึ่งที่โหสุดยอดจริงๆค่ะเขาน่ารักมากเลยเป็นกันเองมากๆแล้วให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยค่ะเข้าใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับก็ผมว่า รู้สึก พี่เบิร์ดให้คำแนะนำที่แบบ น่ารักมากแล้วคือแบบนั่งนั่งคุยด้วยแล้วพี่เบิร์ดแบบ สมแล้วที่บอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับผมว่า
ที่เป็นที่สุดแล้วอย่างเงี้ยจริงๆ
ที่สุดของเมืองไทยผมว่าแบบ เขามีความแบบนั้นจริงๆครับแล้วแบบพี่เบิร์ดน่ารักมากแล้วให้คำแนะนำได้ชัดเจนครับผมว่า ได้อะไรหลายๆอย่างจากพี่เบิร์ดมากมากครับในการทำคอนเสิร์ตหลายๆอย่างครับ ก็จะพูดไปถึงเพลงมากกว่าครับเวลาเวลาร้องเพลงก็คือให้เราให้เราส่วนมากมันจะเริ่มมาจากตัวเองก่อนครับเพราะว่าถ้าตัวเองรู้สึกถ้าตัวเองถ้าตัวเองรู้สึกแบบเพลงนั้นๆแล้วก็มีความรู้สึกกับเพลงจริงๆก่อนคนดูจะก็ได้รับจากเราแบบนั้นจริงๆครับ ก็จะเป็นเรื่องของการคิดก่อนจะเข้าเวทีการการคิดก่อนจะเข้าเข้าไปร้องเพลงว่า วิธีคิดควรจะทำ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 ตัวยังไงควรจะคิดยังไงก่อนวิธีจะอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกสนุกเราอยากจะทำคอนเสิร์ตนี้นะคนดูก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็อยากที่จะทำไปกับเราด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกตื่นเต้นอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะว่าคนดูก็จะตื่นเต้นไปกับเราด้วย
อืม
ก็ก็ดีใจค่ะที่พี่ตูมตามอยู่ถึงขนาดนี้เพราะว่าเขาเป็นคนมีความสามารถจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากๆแล้วก็เพราะมากๆเลยค่ะก็ดีใจที่พี่เขาอยู่ตรงนี้เขาสมควรแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ก็น้องนท ผมว่า น้องคนนี้ผมเจอตั้งแต่ครั้งแรกนะผมบอกว่ารู้สึกว่า มีความเด่นชัดในเรื่องของของของความเป็นตัวเขามากๆแล้วก็แบบว่า น้องมีความสามารถมากครับผมฟังเสียงน้องเขาผมเคยบอกน้องว่าเสียงเหมือนระฆังเล็กๆน่ารักน่ารัก <laughs> แล้วมันแบบว่าซึ่งมันมันติดหูครับแล้วแบบผมฟังแล้วน้องน้องเป็นคนมีความสามารถแล้วก็เก่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่อง ยูคูเลลี่ใช่ไหมแล้วก็แบบหลายๆอย่างเก่งมากครับแล้วก็คือเป็นคน เขาเรียกอะไรนะแบบครีเอทีฟในเรื่องของอย่างอย่างเรื่องของการเขียนสคริปต์เงี้ยครับน้องน้อง กล้าที่จะเสนอความเป็นตัวเองได้ได้อย่างชัดเจนมากๆครับน้องเก่งมากแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็อยากให้น้องสู้ๆต่อไปทำให้เต็มที่ถึงฝันของตัวเองนะครับ
ก็ต้องตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับเป็นแรงผลักดันให้เราต้องพยายามให้ทำให้มากกว่าที่เราทำได้เพราะ Impact เป็นเวทีที่ใหญ่มาก
ใช่ใช่
แล้วถ้าพวกเราเอาคนดูไม่อยู่เราก็เอาไม่อยู่เลยค่ะคือเราต้องพยายามมากและสนุกไปกับมันให้มากที่สุดค่ะ
ก็ตั้งแต่ได้ยินครั้งแรกครับว่าว่าจะได้ไปเล่นที่ Impact ก็แบบโอ้ <laughs> มันยิ่งใหญ่นะอะไรแล้วก็แบบหลังจากที่แบบได้ได้มีโอกาสดูดูคอนเสิร์ตพี่ๆหลายๆคนครับอย่างของพี่บี้อะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นเป็นอะไรที่งานหินนะครับแล้วก็คือแบบว่าทดสอบความสามารถครับแต่ว่า ไม่เสียดายครับถ้าถึงแม้จะผลออกมายังไงเป็นยังไงก็ตามครับครั้งนี้ผมว่าให้ให้อะไรพวกเราได้หลายอย่างมากครับ
ใช่ใช่ใช่แค่ได้มาลองที่ Impact ก็สุดยอดแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไม่ใช่แค่พวกเราแค่สองคนแต่ทั้งอีก
ใช่ครับ
อีกห้าคนเอ้ยอีกหกคนเลยค่ะเพราะว่าวีคนี้จะใช่พวกเราทั้งแปดคนเลยเพราะวีคนี้จะหนักมากๆเลยค่ะ
หกคน พวกเราทั้งแปดคน ใช่ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ The Star เจ็ด นะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับสำหรับทุกคนครับที่ให้พวกเราได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้จริงๆครับทั้งแปดคนเลยครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกพี่ๆทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ The Star ทุกคนครับที่ ให้พวกเราได้มายืนตรงนี้แล้วก็ให้การช่วยเหลือพวกเรามาตลอดขอบคุณ G Member ด้วยครับที่ติดตามพวกเรามาตลอดด้วยครับครับ
บ๊ายบาย